สวัสดีครับ อยู่กับช่องก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม อู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด นะครับ ก็ ไปยก มาสด้า สอง มาหนึ่งคัน นี่ยังไม่ได้ปลดเลย ยังคาโดเดเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยออกนะครับ พอดี อาการนะครับ มาสด้า สอง ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเนาะ ที่มีกล่องเครื่องอยู่ข้างบนหลังเครื่องนะครับ อาการก็คือ สตาร์ทเงียบนะครับ ไฟ หน้าปัด รูปกุญแจกระพริบนะครับ แล้วก็ไฟโฮนนะครับขึ้น สตาร์ทเงียบนะครับ นี่ ปึ๊บคันเดิมนะครับ ลูกค้าประจำปึ๊บนี่ ก็มืดแล้วแหละ ก็ เอามาดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ นี่อันนี้ก็พริบเหมือนปกตินะ ครับ เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ ปึ๊บ นี่ครับ เปิดสวิตช์กุญแจกระพริบเลยปิ๊บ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 นะครับ มองไงมันจ้านะครับอ่าเนี่ยกุญแจกระพริบแบบนี้ แล้วก็ ขึ้นสัญลักษณ์โฮนนะครับ เกี่ยวกับเกียร์ด้วยนะนะครับ แล้วสังเกตอะไรอีกอย่างนึงไหม นี่ครับ ตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นด้วยนะครับตำแหน่งเกียร์ก็ไม่ขึ้นนะ เวลาเราวิเคราะห์นะครับ เนี่ยกุญแจมันกระพริบแบบนี้อ่า มันก็เราก็ต้องเข้าใจว่ามันเกี่ยวกับกุญแจใช่ไหมล่ะแต่เลขอะไรนี่หายหมดเลยนะครับตำแหน่งเกียร์ก็ไม่มีนะ อ่าอันนี้น้ำมันมันจะหมดอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนี่เราปิดก่อนนะ ปกติเราเปิดสวิตช์นะครับ แบตเตอรี่จะต้องขึ้นเลยนะ ปึ๊บ นี่ครับแบตเตอรี่ก็ไม่ขึ้นนะครับรูปแบตเตอรี่ก็ไม่ขึ้น นี่มาขึ้นที่หลังนะเดี๋ยวจะมาขึ้นที่หลัง ปึ๊บนี่ขึ้นมานะครับรูปแบตเตอรี่อันนี้มองยากหน่อยนะ มันจะมองยากกล้องมันมองไม่รู้นะครับนี่ นะครับมันจะมาขึ้นที่หลังนะครับแบตเตอรี่ เอ่อตำแหน่งเกียร์ก็ไม่ขึ้นนะครับโฮนนี่ก็คือเกี่ยวกับ overdrive เกียร์นะครับเกี่ยวกับการวิเคราะห์เกียร์นะครับ นี่จะเป็นปลั๊กเอ่อจะเป็นสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับคันเกียร์ สตาร์ทนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทนะ นี่ครับเงียบ นี่ครับเงียบ เงียบแล้วก็ พอเรามีเครื่องสแกน คันนี้ก็คือสตาร์ทติดเดี๋ยวก็ติด บ้างเดี๋ยวก็ไม่ติดแล้วก็บางทีก็ลูกกุญแจก็พริบอย่างเงี้ย อ่า เป็นอย่างขนาดผมก็ยังเข้าใจเลยว่าเป็นเกี่ยวกับรหัสกุญแจนะครับ แต่ มันก็จะมีอยู่ว่าเนี่ยเครื่อง วิเคราะห์งานเนี่ย เครื่องสแกนเนี่ย พอกดเข้าไปนะครับ นะครับ กดเข้าไปมันหาเจอไหม นะครับ นี่ครับ มันหากล่องไม่เจอนะครับ นี่ครับ มันไม่สื่อสารกับกล่องนะครับ ไม่สื่อสารกับกล่อง ก็เลยมานั่งคิดว่าถ้า มันติดอีโมจริงๆนะครับ ถ้ามันติดอีโมจริงๆเนี่ยกุญแจ เอ่อ รูปกุญแจกระพริบเนี่ย เอ่อ มันจะต้องสื่อสารได้นะ คือมันคือเครื่องยนต์เนี่ย กับเครื่องสแกนเนี่ยต้องสื่อสารได้เพื่อจะฟ้องโค้ดตัวเนี้ยนะครับ มันจะต้องฟ้องโค้ดอะนะครับ ซึ่งมันเข้าไม่ได้นะครับ มันเข้าไม่ได้ นะฮะ เราสังเกตตัว พี ไม่ขึ้นนะครับ ตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นสักตำแหน่งหนึ่งเลย แต่ไฟถอยหลังเข้าเกียร์เนี่ย ไฟถอยหลังติดนะ นู่นนะครับ นู่นติดนะครับ นะดับแล้วติดนะครับเนี่ยไฟถอยหลังติดนะครับ แต่ตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆดูนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยมานั่งคิดว่ามันเป็นอะไรวะ ถ้าแบบนี้มันไม่ใช่อีโมแล้ว เพราะว่า เครื่องสแกนเนี่ยมันขาดการสื่อสารกันนะครับ มันไม่สื่อสารกับกล่อง มันก็จะมีอยู่อย่างที่ว่ากล่องมีปัญหาหรือเปล่า สายไฟขาดตรงไหนไหม หรือว่า วงจรตรงไหนที่ว่ามันไม่ทำงานนะครับ ก็ไล่ดูนะครับ ฟิวส์นะครับหนึ่งฟิวส์ นะครับ ขาดไหมกล่องปลั๊กดีไหมนะครับ มีปัญหาไหม เพราะว่าตัวนี้มันเปิดได้นะครับ แล้วมันก็กดล็อกกดล็อกได้ เนี่ยครับ มันกดได้นะครับ มันกดได้ปกตินะ แต่ไม่มีการสื่อสารระหว่างกล่องกับเนี่ยเครื่องวิเคราะห์นะครับ เครื่องสแกนนะครับ อ่า เราจะไปดูอะไรล่ะ เพราะว่าอย่างไฟรูปเครื่องเนี่ยที่มันขึ้นเนี่ยมันขึ้นเพราะว่า มันขึ้นเพราะว่าตัวหน้าปัดนะครับ มันขึ้นเพราะว่าตัวหน้าปัดเนี่ย มันยังไม่มีการสื่อสารนะครับกับกล่องนะฮะ มันก็ขึ้นติดอยู่นี้แหละนะครับ เนี่ยพวกนี้มันขึ้นติดอยู่เงี้ย มันจะไม่ดับก็ต่อเมื่อกล่องเนี่ยส่งสัญญาณมาให้ ไฟตัวเนี้ยดับนะครับ ตัวนี้ไฟตัวนี้จะติดเองนะครับ ไม่ต้องเสียบกับกล่องเนี่ยไฟพวกนี้มันก็ขึ้นของมันเองนะรูปเครื่องยนต์เนี่ย มันติดออกมางั้นนะครับ มันก็ต้องมีสัญญาณแคนหรือว่าสัญญาณอ่า ส่งมานะครับ ให้ไฟตัวเนี้ยมีเนี่ย อี ซี ยู ในเนี้ยนะครับ ในเรือนไมล์เนี่ยให้ไฟตัวเนี้ยดับ รับรู้จากกล่องแล้วว่าตอนนี้เครื่องทำงานแล้ว การทำงานปกติทุกอย่างอ่าจอไมล์ก็จะสั่งให้ตัวเนี้ยดับนะครับ อี ซี ยู สั่งมาแล้ว จอไมล์รับทราบก็จะสั่งให้ไฟเนี่ยตัวเนี้ย ดับลงไปนะครับ มันไม่ใช่ว่าไฟเครื่องขึ้นเนี่ย มันจะอ่านว่ากล่องเนี่ยมันจะอ่านได้นะ บางทีไม่ใช่นะครับ เป็นที่จอไมล์นะครับ มันติดของมันเองนะครับ ก็ก็ไปดูนะครับ ข้างนอกว่าเป็นอะไร อันดับแรกนี่ก็คือไปดูแล้ว มดเดินนะครับ มดเดิน แต่ รีเลย์ที่เขาทำมาเนี่ยมันกันมดเข้านะครับ มดไม่สามารถเข้าได้ นะครับ แล้วก็ระบบฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ก็คือมีรีเลย์ รีเลย์เอ่อ อี เอฟ ไอ อ่ะรีเลย์เปิดระบบนะครับ พัง นะครับ พัง ผมก็จะบอกนะครับ ผมไม่ปิดนะครับ บอกเลยว่ารีเลย์เสีย เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวไหน ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับ รถใช้ได้เร็ว ลูกค้าชอบนะครับ แล้วแก้ปัญหาจบง่าย ลูกค้าก็ชอบนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ต้องใช้รถตอนเช้าก็ต้องรับส่ง ลูกไปโรงเรียน แต่ถ้าเกิดมันแก้ปัญหาไม่ได้ มันก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ แต่ทีเนี้ย มันขาดการสื่อสารกับเครื่องยนต์นะครับ กล่องเนี่ย กล่องเครื่องยนต์กับเครื่องสแกน ผมก็เลยคิดว่ามันไม่เกี่ยวกับ กุญแจนะครับ ก็เลยมานั่งเช็คอยู่พักหนึ่ง ทีนี้เราจะรู้ได้ไงฟิวส์ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะมีพวกนี้นะครับ Engine นะครับ Engine Control นะครับ Engine เอ่อฟิวส์คอยจุดระเบิด ฟิวส์กล่องนะครับ ฟิวส์ตัวใหญ่นะครับ เอ่อมันก็จะมีบอกอยู่ที่ฝากล่องฟิวส์นะ แต่ ฝาไปไหนล่ะ ฝาหาย นี่ครับฝาก็ เอ่อฟิวส์เนี่ยจะมองไม่ค่อยชัดนะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ก็คือ เน้นเอาง่ายๆเลยแล้วกัน นะครับ รีเลย์ตัวนี้ นี่เป็นรีเลย์ blower แอร์ในรถนะครับ ถ้าการใช้งานใช้ใช้ไปแล้วพัดลมแอร์ในรถไม่ทำงานนะครับ ไม่ทำงานเคาะก็แล้วอะไรก็แล้ว blower พัดลมเนี่ยจะอยู่ข้างแกนพวงมาลัยนะ อยู่ด้านบนนะครับ ตรงแกนพวงมาลัยไม่ได้อยู่ฝั่งซ้ายรถนะครับ อยู่ฝั่งขวานะ นะครับ อันนี้บอกเผื่อไว้ก่อนนะครับ อ่าเพราะว่าเมื่อเช้าคันนี้มารอบนึงแล้ว ผมไม่ได้ถ่าย นะครับ ไม่ได้ถ่าย คือคอมแอร์ทำงาน แต่พัดลมในรถไม่หมุน นะครับนี่อันนี้อันนี้กรณีพัดลมก่อนนะคันนี้มาเมื่อเช้าแล้ว เอ่อไม่หมุนตัวไหนเสียไหมนี่ครับ รีเลย์นะครับ รีเลย์รีเลย์ blower นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ blower นะครับ นี่นะครับ blower รีเลย์นะครับ ก็คือรีเลย์พัดลมนะครับ แล้วทีนี้มาเข้าเข้าประเด็นเลยนะครับ เอ่อ เครื่องยนต์สตาร์ทไม่หือฮือเงียบกริบไฟแบตเต็ม นี่ครับ ตาแมวก็เชื่ออะไรไม่ได้แต่วัดแล้วไฟ สิบสอง โวลต์มาเต็มนะครับ เอ่อเปิดไฟหน้าบีบแตรดังนะ นะครับ ล็อกรถได้ด้วยแต่สตาร์ทเงียบกริบตำแหน่งเกียร์ P ไม่ขึ้น ไฟโฮนรูปอของระบบเกียร์กระพริบนะครับ แล้วก็กุญแจกระพริบถี่ๆนะครับ พอสักพักหนึ่งมันก็จะดับหายไป แต่เวลาเราบิดสตาร์ทเมื่อไหร่ มันก็จะกระพริบเหมือนเดิม นะครับ เราก็มาเช็คนี่นะครับ อันนี้เอาอันนี้เลยนะครับ นี่ครับ อี จี ไอ Main Relay นะครับ อี จี ไอ Main Relay นะครับ มาสด้า สอง มาสด้า สาม เขาก็มีนะครับ ตัวนี้เสื่อมสภาพตามการใช้งานนะ เพราะว่ารีเลย์ของเขาจะไม่เหมือนชาวบ้าน เนี่ยครับ เนี่ยตัวเอ่อ อี จี ไอ Main Relay นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรีเลย์เปิดระบบกล่องนะครับ หลายอุปกรณ์นะฮะให้สื่อสารนะครับ ซึ่งรีเลย์ตัวนี้นี่นะครับ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นี่เขาจะเคลือบข้างในไว้กันมดเข้าไอ้รูตรงนี้มดเข้าไม่ได้นะนะครับ มันไม่มีมดเดินออกมานะครับ แต่ตอนแรกผมเห็นว่ามดเดินเดินเต็มเลยนะครับ อันนี้ฉีดน้ำยาไปแล้ว ฉีดไบกอนไปแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็เอาลมเป่าแล้วก็เคลือบ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะ แล้วก็เป่าอีกทีนึงให้มันแห้งนะครับ ก็สรุปก็คือตัวนี้รีเลย์ตัวนี้เสียนะครับ รีเลย์ตัวนี้เสีย แต่เวลาเราเคาะๆเนี่ย เนี่ยเคาะๆเงี้ย มันก็กลับมาใช้ได้ เพราะว่ามันสะเทือนข้างในหน้า contact มันอาจจะ คือหน้า contact มันล้านะครับ สะพานไฟน่ะมันล้านะครับ เสื่อมสภาพตามการใช้งาน มาสด้า สอง Skyactiv ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเครื่องสตาร์ทไม่ติดนะ เนี่ย blower ในรถไม่หมุน เนี่ยก็จะเป็นรีเลย์เสียเหมือนกันนะครับ แต่รีเลย์เขาจะกล่องฟิวส์คนละแบบนะ มาสด้า สอง Skyactiv เอ่อ ตัวนี้นะครับ เนี่ยเสียมีปัญหานะครับ สตาร์ทติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ บางทีก็ เอ่อ แต่ถ้าสตาร์ทลากยาวจะกรณีนะ คนละอย่างนะ นะครับ สตาร์ทลากยาวอาจจะคนละอย่าง แต่ก็อาจจะมีส่วนด้วยนะครับ บางทีช่วงสตาร์ทลากยาวแล้วรีเลย์มัน spark นะครับ หน้า contact สะพานไฟมันเชื่อมต่อ spark ปั๊บเข้าหากันก็อาจจะสตาร์ทติดง่ายก็ได้นะครับ เนี่ยเจ้าของสตาร์ทไม่ติดจนเหมือนไดชาร์จมันจะเริ่มเอ้ยไดสตาร์ทเริ่มคางแล้วนะคากคากคากแล้วอะนะครับ ถึงโทรหาผมนะ แบบเจ้าของแบบเซ็งเลย ทีแรกว่าจะเอาเอาเอารถมาให้ผมเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้แหละ มาไม่ได้นะครับสตาร์ทไม่ติด ทีแรกเขาบอกว่ามันสตาร์ทไม่ติดทีนึงแล้ว ก็เลยถอดขั้วแบต ถอดขั้วแบตใส่ขั้วแบตไปมันก็สตาร์ทติดนะครับ อันนี้ยกมาเลยนะครับ ยกมาเลยนี่ ขานี่ผมก็ยังไม่ได้ออกนะเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ยยังคาอยู่เลย ผมก็เดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ ก็เบ้านะครับรีเลย์มันจะไม่เท่ากันนะ เนี่ยเอาแบบไวๆเลยนะครับรีเลย์จะไม่เท่ากันนะครับ รีเลย์ทั่วไปตัวจะใหญ่นะครับ รีเลย์บอสเนี่ยอ่ารีเลย์บอสก็ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เขาจะเล็กนะ ตัวเนี้ยเขาจะเล็ก ซึ่ง ซึ่งในรูเนี้ยมันจะมีบ่านะครับ มีบ่ากันไม่ให้กันไม่ให้เราเสียบรีเลย์ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ กรีดออก กรีดออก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 ให้หมด กรีดออกให้หมดให้หมดให้หมดเลยนี่ แล้วเราก็เอาเพราะว่าตอนที่รู้ว่ามันมันมันเสียเพราะว่าเราวัดไฟนะครับ วัดไฟแล้ว อ่าไฟเนี่ยเมนเนี่ย ที่เป็นขั้วสีแดงเนี่ยไม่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 ต่อกันนะมันมีแต่ค่าความต้านทาน ถ้ามันต่อกันปกติก็คือมิเตอร์มันจะร้องนะครับหรือว่าเราเอาหลอดไฟครอบก็ได้วิธีเช็คนะครับ แต่เอาง่ายๆเลยก็คือเราเช็คในรูเนี่ยถ้ามันมีไฟนะครับถ้าตอนแรกเราเสียบรีเลย์รีเลย์มันทำงานใช่ไหมต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก มันทำงานก็จริงนะแต่ จากขั้วหนึ่งไปหาอีกขั้วหนึ่งมันไม่ไปนะครับไฟไม่ไปนะครับไม่ข้ามขั้วกันนะมัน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 ไม่ข้ามมันเหมือนเหมือนเดินข้ามสะพานแล้วเจอสะพานขาดอะไปไม่ได้นะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ดูไปเลย แต่แหวกเรียบร้อยแล้วแหวกเอาตัดขอบออกเรียบร้อยแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ลองนะครับว่าถ้าเราไม่มีรีเลย์ตอนดึกๆตอนมืดๆเนี่ย เราเอาสายไฟคร่อมตรงได้ไหมผมยังไม่ได้ลองนะครับเพราะว่าไม่อยากลองด้วยนะครับใครอยากลองก็เอาลองดูก่อนนะครับถ้าเกิดเสียกลางทางนะ เอ่อถ้ากล่องเสียเนี่ยมันก็จะอีกอย่างนะครับกุญแจเสียถ้าเป็นติดรหัสกุญแจเนี่ย เอ่อเครื่องสแกนต้องสื่อสารกับระบบในรถได้นะครับนี่อันนี้ ปาดเรียบร้อยนะครับ กดเข้าไปเหมือนเดิมนี่นะ พอรีเลย์มันทำงานปุ๊บ นี่รีเลย์ทำงานแล้ว มันจะมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ยในระบบเนี่ยมันทำงานแล้วนะครับปั๊มติ๊กทำงานแล้วนะครับ แค่เสียบรีเลย์เนี่ยปั๊มติ๊กทำงานแล้ว กล่อง อี ซี ยู อยู่นี่นะครับนี่เห็นไหมปลั๊ก เอามาทำไว้หลังกะว่าจะให้อากาศ ระบายได้นะครับ ผมต้องถ่ายเร็วหน่อยนะเพราะว่าแบตผมก็จะหมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานอื่นต่อนะ ตอนนี้ก็สามทุ่มแล้วนะครับนี่ ระบบกลับมาทำงานแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในรถกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก็ต้องมาตามลบโค้ดนะครับเพราะเมื่อกี้ผมเปิดสวิตช์เอาไว้ไม่ได้ปิดสวิตช์นะ ปัญหาสตาร์ทเงียบ มาดูความแตกต่างกันนะครับว่ามันเป็นยังไง อ่ะผมเปิดกุญแจค้างไว้นะเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้ปิดแล้วผมก็ไปดึงรีเลย์ออก นี่นะครับ หายเกลี้ยงแล้วปิดสวิตช์ดูใหม่แล้วกัน อันนี้มาแล้วนะนี่ตัว P นะครับมาแล้วนะครับ นะฮะมาแล้วนะครับนี่ นี่ครับมาแล้วนะครับตำแหน่งเกียร์นะครับ เหยียบเบรกปลดได้นี่ R N D สอง S นี่ครับ L อ่าเข้า R แล้วก็เข้า P นะครับ แล้วก็สตาร์ทใหม่เดี๋ยวจะปิดสวิตช์ใหม่นะครับ อย่างเงี้ยมันจะมองง่าย นี่ เมื่อกี้ที่บอกว่าแบตเตอรี่จะติดช้านะครับ แล้วพวกเนี้ยพวกอุณหภูมิความร้อนจะติดค้างแล้วก็โฮนเนี่ยกระพริบนะครับ อ่ะเมื่อกี้มันอันเนี้ยติดติดเริ่มมาแล้วนะครับ เปิดปั๊บนี่ครับ แบตเตอรี่มานะครับ แบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะดับไปนะครับ อุณหภูมิน้ำนี่นะครับ มันตอนแรกมันติดสองอันนะครับ แล้วก็ไฟโฮนกระพริบนะตำแหน่งเกียร์ P ไม่มีนะครับ ทีนี้ เราก็จะเริ่มมาสตาร์ทกันนะครับ เพราะยังไงก็สตาร์ทได้แหละนะครับ มับ อืม ติดแล้วนะครับ นี่ครับ อ่ะติดแล้วนะครับ ไฟเครื่องก็ไม่โชว์นะครับ แต่ ต้องลบออกนะครับ เพราะพวกนี้ไม่โชว์หรอก มันดับเองแต่มันมันมันจำอยู่ในกล่องนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมา อ่าสแกนดูใหม่นะครับ ว่ามันจะสื่อสารกันได้ไหมนะครับ นะ ได้ไหมเอ่ย ต้องออกก่อนละมั่งนี่ นี่นะครับ ออกไม่ได้นะครับ มันต้อง ต้องดับเครื่อง เพราะว่ามันมันเช็คแบบดับเครื่องก็ได้ สตาร์ทเครื่องก็ได้อ๋อดูดูโค้ดค้างก็ได้นะครับ แต่นี้ดับเครื่องก่อนแล้วเช็คแบบ อ่า ดับเครื่องนะ ปั๊บ แล้วก็กดใหม่นะครับ นี่ครับ เริ่มอ่านแล้วนะนะครับ ไม่รู้ สื่อสารได้ไหม มันก็ต้องได้อยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าเครื่องมันติดแล้ว นะครับ no fault นะครับ no fault code ไม่มีโค้ดนะครับ นี่ไม่มีโค้ดนะครับ ก็คือสื่อสารกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นี่ ตอนแรกมันจะขึ้นอีกอย่างนะฮะสื่อสารกันแล้วนะครับ แล้วอ่ะ ดูดัดค่าสดก็ได้นะครับ ปึ๊บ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  ถ้ามันเข้าไม่ได้นะครับนี่มันจะไม่ขึ้นเลยนะ อันนี้มันขึ้นหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ขึ้นหมดแล้วนะครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้ รถน้ำมันเขาจะหมด รถน้ำมันมันจะหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมยกมายกเมื่อกี้ เอ่อ เขาว่าคงจะไปเติมน้ำมันแหละ น้ำมันมันจะหมดแล้วนะครับ ก็เลย เอ่อ ไม่ได้ไปนะครับสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ระยะทางระยะกิโลก็ไม่มีให้เหลือให้ดูแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ ไม่พอที่จะวิ่งแล้วนะครับ สรุปแล้วก็ตัว P อะไรขึ้นเนี่ยหน้าจอก็เริ่มเสื่อมแล้วนะ ก็จบปัญหาไปนะครับ อีกหนึ่งคลิปหนึ่งคัน รีเลย์หนึ่งตัวนะครับ เสื่อมสภาพตามการใช้งานกุญแจไม่มีปัญหานะครับ ปลดล็อกกดล็อกได้ ก็ไปดูนะครับ ไปดูเช็คดูก่อนนะครับ ถ้าใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ ความรู้ก็มีไว้แบ่งปันผมก็ไม่ได้หวงนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายๆคนเขาก็ทำให้ดูอยู่แล้วนะนะครับ นะฮะเช็คเบื้องต้นนะครับ เวลาอยู่เอ่อ ไม่ใช่อยู่ก็ไปเรียกช่างกุญแจมานะครับ บางทีเขาก็ทำไม่ได้นะนะครับ บางทีก็เขาอาจจะทำไม่ได้นะครับ ก็ตรวจเช็คดูก่อนนะครับ มาสด้าสองนะฮะ มาสด้าสองตัวแรกนะครับ ก็คลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณมากเลยนะสำหรับการรับชมนะครับ เอ่อ เดี๋ยว เอาอุปกรณ์รถยกออกนะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปิดบ้านเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวจะโทรหาเจ้าของไอ้เผื่อเขามาเอารถตอนเช้านะ หรืออาจจะมาเอาตอนนี้ก็ได้นะ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ เอ่อผมก็เป็นแนวๆนี้แหละครับอย่าว่ากันเลยนะฮะ บางทีก็แรงบ้างเบาบ้างนะครับ ก็แนวๆนี้ครับ ซ่อมรถ ทุกอย่างคือการแบ่งปันนะครับ ผมก็ แบ่งปันเท่าที่เรารู้นะครับ ผมรู้แค่ไหน ผมก็พอจะแบ่งหรือว่าไม่ใช่แบ่งก็คือแบบเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งความคิดของช่าง คนคนหนึ่งนะครับ ธรรมดาธรรมดาไม่ได้วิเศษวิโสไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็คือพอทำได้นะ เรา ทำได้เราก็บอกนะครับ ก็คือผมก็บอกนะครับ เพราะว่า เก็บเอาไว้เวลาเราไม่อยู่แล้ว นะครับ มันก็จะไปกับตัวนะครับ มันไม่ได้อยู่ใน ในความทรงจำใน YouTube ในโซเชียลนะครับนะฮะขอบคุณมากครับ หลับฝันดีนะครับสำหรับคืนนี้นะฮะกับ มาสด้า สอง สตาร์ทเงียบนะครับ คิดวิเคราะห์แยกแยะ <laughs> ฝันดีนะครับสวัสดีครับ